ผู้ที่สวดมนต์ด้วยความตั้งใจจริงนั้น ย่อมได้รับอานิสงส์คือผลแห่งความดีมากมาย 15 ประการดังนี้ครับ ข้อที่ 1 ทำให้สุขภาพดี การสวดมนต์ออกเสียงนั้นทำให้ปอดได้ทำงาน เมื่อปอดทำงานเลือดลมก็เดินสะดวก เมื่อเลือดลมเดินสะดวก ร่างกายก็สดชื่นกระฉับกระเฉง ข้อที่ 2 คลายความเครียด ขณะสวดมนต์จิตจดจ่ออยู่กับบทสวด สมองไม่คิดในเรื่องที่ทำให้เครียด จึงทำให้อารมณ์ผ่อนคลาย ข้อ 3 เพิ่มพูนศรัทธาในพระรัตนตรัย บทสวดแต่ละบทเป็นการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย เมื่อสวดบ่อย จิตก็จะยิ่งแนบแน่นอยู่กับพระรัตนตรัย ข้อ 4 ขันติบารมีย่อมเพิ่มพูน ขณะสวดต้องใช้ความอดทน เพื่อเอาชนะอาการปวดเมื่อยที่เกิดขึ้นกับร่างกาย ตลอดถึงอารมณ์ใฝ่ต่ำทั้งหลายมีความเกียจคร้าน ยิ่งสวดบ่อยความอดทนก็จะมีมากยิ่งขึ้น ข้อ 5 จิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ ขณะสวดจิตจดจ่ออยู่กับบทสวด จึงทำให้จิตสงบและเกิดสมาธิมั่นคง ข้อ 6 บารมีเพิ่มพูน ในขณะสวดมนต์จิตใจย่อมปราศจากกิเลส จึงได้ชื่อว่าเกิดบุญบารมี เมื่อสั่งสมมากเข้า ก็จะเป็นทุนสนับสนุน ให้บรรลุผลตามที่เราต้องการ ข้อ 7 จิตใจอ่อนโยนมีเมตตา การแผ่เมตตาหลังจากสวดมนต์เป็นการส่งความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ลดความเห็นแก่ตัวลง เป็นอุบายกำจัดความโกรธในใจให้เบาบางลง ทำให้จิตใจพบแต่ความสุขครับ ข้อ 8 เกิดความเป็นสิริมงคล การสวดมนต์เป็นการทำความดี ไปพร้อมกันทั้งทางกาย วาจา ใจ การทำดี พูดดี คิดดี ย่อมเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ข้อ 9 เทวดารักษา ผู้ที่ประกอบกรรมดีทางกาย วาจา ใจ ย่อมเป็นที่รักของเหล่าเทวดา และการที่เราได้แผ่เมตตาให้กับเทวดานั้น ก็ยิ่งจะเป็นที่รักของเทวดามากขึ้น ข้อ 10 ปัญญาเกิด การสวดมนต์พร้อมคำแปลทำให้ได้รู้และเข้าใจถึงความหมายของบทสวดนั้น ข้อ 11 ผิวพรรณผ่องใสและมีเสน่ห์ การสวดมนต์ทำให้จิตใจของผู้สวดสดชื่นเบิกบาน ส่งผลทำให้ผิวพรรณดี หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้ผู้ที่พบเห็นเกิดความรู้สึกเป็นมิตร รักใคร่เอ็นดู ข้อ 12 ศัตรูกลายเป็นมิตร ผู้เป็นมิตรยิ่งรักใคร่ ข้อ 13 ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ข้อ 14 ทำให้ดวงดี การสวดมนต์เป็นการทำความดีที่สามารถเปลี่ยนดวงชะตาให้ดีขึ้นได้ และข้อ 15 ครอบครัวและสังคมสงบสุข ครอบครัวไหนสวดมนต์อยู่เป็นประจำ และสอนบุตรหลานให้สวดมนต์ด้วย จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีแต่จะทำให้คนรอบข้างและสังคมอยู่เป็นสุข สงบ ร่มเย็น และยังเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่นอีกด้วยครับ